สวัสดีครับพวกผมนะฮะตัวตัวถอยคลิปนี้มาซ่อมนะฮะตัว Thunder นะฮะ เก้าห้าสองสอง นะครับ อาการของเขาก็คือตัวเฟืองนะฮะมันข้างหลังมันรูดนะแล้วก็เลี้ยวไม่ได้นะฮะที่เลี้ยวไม่ได้นะครับ เป็นเพราะ servo ตัวนี้นะที่มันเสีย นะ servo เสียนะตอนนี้คือเลี้ยวได้แล้วนะ นะเลี้ยวเร็วด้วย แล้วปรับ balance ได้ เลี้ยวได้ตะ นะฮะแล้วก็เฟือง นะก็แรงเหมือนเดิมแล้วเฟืองที่มันรูดก็ตรงนี้ นะครับ เนาะตรงนี้มันรูดนะฮะเดี๋ยวเราก็ลองเล่นนะครับ ใส่ body แป๊บนึงนะฮะลองเล่นได้เลย ซ่อมเสร็จแล้วนะฮะตัวนี้ก็ถ้าเป็นตัวอะไรพวกเฟืองนะฮะเลี้ยวเนี่ยทางร้านมีอะไหล่นะฮะของคนที่เล่นรถสเกลหนึ่งต่อสิบสองอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะซ่อมได้นะฮะ ตัวนี้ก็ถ้าไม่ได้ซื้อจากทางร้านมีค่าแรงสามร้อยบาทนะฮะในการซ่อมโอเคครับเดี๋ยวเราลอง test กดไม่เต็มนะฮะตอนนี้กดแบบเต็มเต็ม นะแล้วกดเต็มเต็มมือนะครับมันจะวิ่งแบบไหลปลายเหมือนกันนะเราก็ไม่ เล่นสนุกเหมือนกันนะฮะสเกลนี้ฮะ โอเคนะก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ